สวัสดีเจ้า ใก้มาเถิงแหมแล้ว ประเพณียี่เป็ง ประเพณีของจาวล้านนาเฮา เรามาลองฟังต้นกำเนิดและก็ประวัติความเป๋นมาของผางประทีปกั๋นนะเจ้า ประเพณียี่เป็งหรือประเพณีลอยกระทงแบบล้านนา จาวล้านนาเฮานิยมจุดผางประทีปเป๋นพุทธบูชา สืบเนื่องมาจากต๋ำนานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คือ พระกกุสันธะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ พระโคตมะ และพระศรีอริยเมตไตรย พุทธเจ้าทั้งห้าองค์ก็ได้ถือกำเนิดจากแม่ก๋าเผือก และในวันนึ่งในขณะที่แม่ก๋าเผือกออกไปหาอาหารกิ๋น ก็เกิดลมพายุขนาดใหญ่ ทำหื้อไข่ทั้งห้าใบของแม่ก๋าเผือกโดนลมพายุพัดตกจากรังไหลไปต๋ามแม่น้ำ และแล้วก็มีแม่ไก่ แม่นาค แม่เต่า แม่โค และแม่ราชสีห์เก็บไปเลี้ยง เมื่อไข่ทั้งห้าใบฟักออกมาแล้วเป๋นป้อจายทั้งห้า ในเวลาต่อมาก็ได้ออกบวชเป๋นฤๅษีทั้งห้าองค์ และฤๅษีทั้งห้าองค์ก็ได้เจอกั๋น แล้วก็ได้ถามเถิงมารดาผู้หื้อกำเนิดของแต่ละองค์ ฤๅษีองค์แรกก็ตอบว่า แม่ไก่เก็บมาเลี้ยง ฤๅษีองค์ตี้สองตอบว่า แม่นาคเก็บมาเลี้ยง ฤๅษีองค์ตี้สามตอบว่า แม่เต่าเก็บมาเลี้ยง ฤๅษีองค์ตี้สี่ตอบว่า แม่โคเก็บมาเลี้ยง และฤๅษีองค์ตี้ห้าตอบว่า แม่ราชสีห์เก็บมาเลี้ยง หลังจากตี้ฤๅษีทั้งห้าองค์ได้ฮู้เถิงแม่แต่ละองค์ จึงเกิดความสงสัยขึ้นมาว่า แล้วแม่แต๊ๆ ของตนเป๋นใผ ฤๅษีทั้งห้าองค์ก็เลยปากั๋นอธิษฐานขอพร ขอหื้อได้เจอกับแม่ ด้วยกำอธิษฐานของห้าองค์เหมือนกั๋น และแล้วพกาพรหมผู้เป๋นแม่ก็ได้แปลงก๋ายมาเป๋นก๋าเผือก บินลงมาเล่าเรื่องในอดีตหื้อฤๅษีทั้งห้าฟัง และพกาพรหมผู้เป๋นแม่ก็ได้บอกว่า หากกึ๊ดตึงหาแม่ ก็ขอหื้อนำด้ายดิบมาปานเป๋นตี๋นก๋า จุดเป๋นผางประทีป บูชาในวันยี่เป็ง ด้วยอานิสงส์แห่งก๋านถวายผางประทีป จึงทำหื้อได้ตรัสรู้เป๋นพระพุทธเจ้า และเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่ก๋าเผือก และบูชาพระพุทธคุณ บูชาพระแม่คงคา และสืบสานประเพณีอันดีงามสืบไป และในปัจจุบัน จาวล้านนาเฮาบูชาเพื่อตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณ บูชาพระรัตนตรัย จึงนิยมจุดผางประทีป บูชาสักการะต่อสิ่งต่างๆ ตี้ต้องใจ๊ประโยชน์ เช่น ประตู๋บ้าน บ่อน้ำ ยุ้งข้าว เต๋าไฟ บันได ฮั้ว และหน้าต่าง นอกจากนี้ยังเป๋นก๋านบูชาแสงสว่าง เจื้อว่าจะทำหื้อมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีแสงสว่างนำทางชีวิต ดั่งแสงจากผางประทีป ด้วยเหตุนี้ ช่วงประเพณียี่เป็งจึงจะมีแสงสว่างเต๋มไปด้วยแสงผางประทีปทุกหลังคาเฮือน หากว่าเรื่องเล่านี้ผิดพลาดประก๋านใด ก็ต้องขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า